ชมบรรยากาศบ้านนาพี่น้อง อยู่ทางไฮ่ทางนา กำลังสิฮอดป่าเห็ดแล้วพี่น้อง อีกจักหน่อย
ฮอดป่าเห็ดแล้วทุกคน มาเบิ่งกัน ป้า นี่มีแต่หน่วยบักใหญ่ๆ หนึ่งพี่น้อง อยู่ในกองเดียวได้อยู่ประมาณห้าหกหน่วย แล้วก็เคลียร์เบิ่งทางข้างๆ เนาะพี่น้อง มันก็สิมีเป็นหมู่เรียงกันเลย
สวัสดีทุกคน มาพบกับช่อง phakineikleo มื้อนี้พาพี่พาน้องมากินแกงพี่น้อง แกงเห็ดเผาะ แกงเห็ดเผาะหนัง โอ้ พี่น้อง ตัวใหญ่ๆ เลย โอ้ สดๆ ใหม่ๆ เลยพี่น้อง มา แซ่บคักพี่น้อง ตัวใหญ่ๆ แซ่บคัก แกงหน่อไม้ใส่ เอ้ย บ่แม่นพี่น้อง แกงเห็ดเผาะหนังใส่กับอีแยง ผักอีแยงแห้งพี่น้อง หอมๆ เขาแบบถมเต็ม เต็มปากเต็มคำเน้นๆ เลยพี่น้อง เห็ดเผาะหนังนะพี่น้อง ปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่ง เป็นของหากินยากนะพี่น้อง ได้กินปีละเทื่อ ฤดูนี้กำลังเป็นฤดูที่เพิ่นกำลังเริ่มออกพี่น้อง กำลังเริ่มออกเลย ยังแบบสดๆ ใหม่ๆ เลย ยังอ่อนๆ พี่น้อง เม็ดใหญ่พี่น้อง แต่ว่ามันยังอ่อน เพราะว่ามันกำลังเริ่มออก แซ่บขนาดพี่น้อง แซ่บคักพี่น้อง แตกปอกแป๊กปอกแป๊กในปากพี่น้อง กลิ่นโคตรหอมเลยพี่น้อง กลิ่นเห็ดหอมหอม แซ่บขนาดพี่น้อง พี่น้องเบิ่งพุ้น เต็มปากเต็มคำเลย แซ่บสุดพี่น้อง กับเห็ดเผาะหนัง ใส่กับใบติ้ว ใบส้มติ้ว แล้วก็ผักนางเงือก กินบ่เบิดซ้ำพี่น้อง ยังหน่อยหนึ่ง คลิปก็จบเพียงเท่านี้ ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง phakineikleo บ๊ายบาย